ก็บรรยากาศดี สงบดีฮะ มีบทสวดจีนด้วยครับ
จะไปห้องน้ำ
ไปไหนไปห้องน้ำกันเหรอ ดูบริเวณ รอบวัดแล้วก็ เฮ้ยมีน้องแมวด้วยนี่ เฮ้ยมีน้องแมวด้วยมีน้องแมวด้วย เดิน น่าจะเป็นลูกศิษย์วัดครับ เดินจะ ชิลเลย เงินหรือสตางค์เนี่ยที่ทุกคนมา ช่วยกันหยอดตู้ ที่ลูกสาวไปร้องเปิดหมวกมาวันนี้ เมื่อวานสิ เอามาเตรียม ทำบุญนะฮะ ทุกคนที่มาร่วม ต่อกระปุกใส่ตู้เมื่อวานให้น้องเพลงนะฮะส่วนหนึ่งในวันนี้เอามาทำบุญด้วยนะกันนะครับ ก็ขอทุกท่านร่วมทำบุญไปด้วยกันแล้วกันนะครับ เอาเพลงอธิษฐานจิตก่อนละทำบุญ
ที่ไม่คิดเลย มีตู้เดียว
มีตู้เดียวทำให้ครบที่เดียวเลยใช่ใช่ใช่
ที่เดียว เราต้องอธิษฐานกับลูก
จริงๆต้องถอดรองเท้าแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้บอกให้ถอด
ด้านหลังก็จะมีแม่น้ำอะไรแม่น้ำนครชัยศรีเหรอ
น้องเพลงมาไหว้ขอพรเรา จุดธูป
เดี๋ยวเตรียมจุดธูปสิจุดให้ป้าหน่อย ป้าจุดก็ได้ นี่เนี่ยมาลองนี่มานั่งรอตรงนี้ก็ได้
เออในนี้ไม่ได้เข้าเลย
ใช่ใช่
เนี่ย
ไหน เหรอ งั้นเดี๋ยวเข้าห้องดูบูชาวัตถุมงคลก่อน
ลงแล้วนะไม่รู้
ยกสูงหน่อยนะ ยกขาสูงหน่อย
เบิกกองดี
บูชาพระโพธิสัตว์มาหนึ่งองค์นะฮะ ร่วมทำบุญ300 บาทนะ
น่ารักอ่ะ
ได้อะไรมาบ้าง เมื่อกี้แม่ให้อะไรน้องเพลงมา
มีคนเสีย
เป็นอะไรขอดูหน่อยสิ
ไม่เหรอ
เป็นหนังสือ น่าจะเป็นประวัติของพระโพธิสัตว์ท่านนี้นะ แล้วก็ได้อะไรมีขอดูหน่อยสิ ทางวัดแจกนะครับ เป็น โปสการ์ดพระโพธิสัตว์นะ อันนี้ก็เอาไว้แจกเหมือนกันนะ อันนี้ดีนะ เดี๋ยวเอาไปใส่กระเป๋าตังค์ เอาไว้ติดตัวให้เป็นสิริมงคลเลย ใครมาทำบุญก็แวะมา ที่นี่ได้นะฮะ ก็มีไว้แจกสำหรับ ทุกท่านต่อหนึ่งคนนะครับหนึ่งคนต่อท่านหนึ่งนะครับ พระอาจารย์ท่านบอกไว้